อ่ะสวัสดีค่ะพี่ตูน
สวัสดีค่ะ
อ่ะพูดถึงตอนนี้นะคะละครกำลัง on air อยู่เลยเป็นยังไงบ้างคะ
อืมกระแสตอบรับดีนะคะ ส่วนใหญ่คนก็จะว้าวมั้งว้าวกับการที่ตูนมาบูค่ะ
อืมอันนี้เรียกว่าเป็นการร่วมงานครั้งแรกกับช่องสามไหมตั้งแต่ที่เราเซ็นมาเรื่องแรก
ใช่ค่ะ เป็นละครเรื่องแรกด้วย แล้วก็ บูแบบหนักมาก ดราม่าหนักมากค่ะเรื่องนี้
กับเรื่องนี้ตอนที่เรามารู้ว่าเฮ้ยเราต้องประกบแบบว่าตัวแบบเด่นตัวเอกของพวกเขาเรียกว่าอะไรอะตัว ดังๆของช่องสามทั้งนั้นเลยพี่หมากตัวท็อปเออ
ตัวท็อปใช่ไหม
เป็นยังไงบ้างเอ่ย
กดดันค่ะ จริงๆตูนกดดันกดดันมากๆเลยนะตอนแรกเพราะว่า เออ คือทีม เออเขาเรียกอะไร ทีมงานก็ไม่เคยร่วมงานมาก่อน แถมนักแสดงอะยังเป็นแบบตัว top top ที่เราเคยดูผลงานของเขามาก่อน เพราะฉะนั้นตูนบอกเลยว่าตูนอะตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปที่ต้องเจอแต้วครั้งแรก เพราะเรามีการเวิร์กช็อปคิวบู๊กันก่อนนะคะ และอย่างแบบหมากอย่างพี่ท็อปอะไรเงี้ย คือ เอาเรียกว่าเข้าแรกๆตูนตัวแข็งมากตูนเกร็ง อืมค่ะ
จริงๆเราเคยแบบเจอตามงงตามงานอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะสำหรับ
ไม่เลยไม่เลยค่ะ คือพอมาเล่นเรื่องเนี้ย ทุกคนคือแบบเพิ่งเจอกันครั้งแรก คือเราจะเคยดูทุกคนผ่านทีวี แต่ว่าจะไม่เคยเจอตัวจริงเลยค่ะ
อืม อ๋อแต่ก็ไอยังเป็นยังโชคดีที่เป็นวัยใกล้ๆเคียงกันก็เลยเข้ากัน
อืม
ง่ายอยู่
ใช่ใช่ค่ะ ก็จริงๆทุกคนก็พอเวลาอยู่ในกองเราก็แบบมีเล่นมีแกล้งแบบแบบมันก็เลยทำให้เรารู้สึก relax ขึ้นและอย่างอย่างแต้วอย่างเงี้ยก็คือเราก็จริงๆอายุเท่ากันค่ะ อืม
อืม ก็เลย แบบก็เลยเข้ากันง่ายหน่อย
มันก็เลย เออมันก็มี topic ที่เราคุยด้วยกันแล้วมันก็ทำให้เราแบบ สนิทกันง่ายขึ้นแบบว่าไม่ต้อง take time มากเนี่ยค่ะ
อืมอาจจะก็ความเกรงทั้งหมดก็หายไปใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่เอาจริงๆทุกคนอ่ะชวนตูนคุยพอทุกคนก็จะแบบเข้าใจว่าพอเข้ามาแล้วก็ยังแบบไม่รู้จักใครยังไม่มีเพื่อนใช่ไหมคะทุกคนก็เลยพยายามแบบเออแบบชวนตูนคุยชวนตูนเล่นเล่นมุกใส่ตูนถึงแม้ว่าบางครั้งตูนจะงงๆอะ
อืม
แต่ทุกคนก็คือพยายามแบบเล่นพยายามแบบปลุกให้เราแบบเออพูดคุยเราจะได้แบบว่ารู้จักกันแล้วก็ไม่เกรงเนี่ยค่ะ
พอย้ายบ้านมาแล้วเรียกว่าเรื่องนี้ก็ต้องงัดความสามารถทั้งหมดที่มีไม่ว่าจะเป็น ด้านบูด้านอารมณ์ด้านแอคชั่นโหมันงานยากขนาดไหนคะพี่ตูน
ยากนะคะ คือมันยากตั้งแต่ตอนที่ตูนอ่านแบบเป็นทรีทเมนต์แล้วว่ามันเป็นละครบู๊ ซึ่งมันจะเป็นแบบบู๊ผู้หญิงนำอะค่ะ คือตูนอะเคยเล่นละครบู๊มาก่อน แต่ว่าอย่างเรื่องนี้มันจะเป็น เรื่องที่แบบเหมือนเราลงไปบู๊เอง ปกติเราจะเป็นสายวิ่งไง สายวิ่งหลบระเบิด สายถูกจับตัวแล้วให้คน
อาจจะแค่แบบว่าอยู่ในอยู่ในอยู่ใน
ช่วย ใช่มันเหมือนเป็นตัวเป็นตัวอ่อนแอมาก่อน แต่ว่า เรื่องเนี้ยค่ะ มันจะเป็นตัวที่แบบ เราต้องเป็นผู้หญิง strong เพราะว่าเราเป็นตำรวจใช่ไหมคะแล้ว character ตำรวจเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบไกลตัวตูนมากเหมือนกันนะเพราะว่าเอ่อด้วยสรีระเราด้วยมั้งตูรู้สึกว่าเออมันก็ค่อน
แล้วจริงๆเราเป็นสาวหวานด้วยอ่ะ
ใช่เราดูแบบตัวเล็กแล้วมันก็ค่อนข้างจะเป็นอุปสรรคต่อการบู๊เพราะว่าอย่างลูกน้องเราในหน่วยเนี่ยก็จะเป็นผู้ชายหมดเลยเราต้องออกคำสั่งเราต้องแบบมี power มากพอในการที่จะแบบคุมลูกน้องได้อย่างเงี้ยค่ะตูนก็จะโดนปรับเรื่องเสียงแล้วก็ action คิวบู๊เนี่ยเราก็ต้อง แม่นแล้วก็ ท่าทางต้องดูทะมัดทะแมงแล้วก็เหมือนมีความใหญ่ กว่าปกติที่เรา action เพื่อให้ได้ภาพที่สวยและสมจริงแล้วคนดูเชื่อว่าตูนสามารถล้มผู้ชายตัวใหญ่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างพวก
สำหรับตูนท้าทายมากนะ
อย่างพวกคิวบูเนี่ยเราต้องไปเรียนอะไรเพิ่มไหมคะพี่ตูน
โอ้ยเรียนเยอะมากค่ะคิวบูเราจะมีทั้งแบบอ่าเรียนยิงปืนก่อนก็จะมีปืนทุกไซส์เลยตั้งแต่ปืนพก
อืม
ปืนยาวหรือแม้กระทั่งลูกซองเนี่ยค่ะ ก็เป็นปืนจริงเลยนะตอนที่แบบไปเวิร์กช็อปก็คือปืนจริง
จริงๆเราเคยไหมคะเคยเคยเหมือนแบบว่าไปพวกยิงธนูยิงปืนอะไรอย่างงี้ไหมกิจกรรมในในชีวิตประจำไม่เคยเลย
เคยเคยเคยมีตอนนั้นเคยไปถ่ายรายการแล้วก็เคยแบบเข้าสนามยิงปืนอันนั้นเป็นครั้งแรก แล้วก็อันเนี้ยค่ะเป็นครั้งที่สองอันนั้นมันแบบชิลๆไงเราก็เหมือนแบบไปถ่ายรายการ
อันนั้นคือแบบไม่ต้องแบบท่าทางอะไรอาจจะไม่ได้
แล้วก็ยิงกันไป ใช่แต่ว่าอันนี้คือแบบว่าเอ่อมีความลง detail ของการที่แบบ ท่าทางการยืนการเล็งหรือแม้กระทั่งการที่แบบปืนมัน recoil ออกมาเวลากระสุนออกไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะเพื่อแบบทำให้เรารู้ว่าคือพออยู่ในในละครจริงๆเราไม่ได้ใช้เอ่อปืนจริงแต่ว่าเราต้องมี action ของการ recoil ของปืนให้มันแบบมีความสมจริงอะค่ะ อืมสำหรับตัวมันก็เลยแบบว่าเออตื่นเต้นมากแต่สนุกนะ
เริ่มต้นจากศูนย์เลยนะพี่ตูนอย่างเงี้ย
อะไรนะคะ
เริ่มต้นจากศูนย์เลยสำหรับ คิวบูทั้งหมด ใช่ไหมคะ
จริงๆเรียกอย่างนั้นก็ว่าได้ค่ะคือตูรู้สึกว่าตูน่ะมาเก็บเกี่ยวทักษะในการที่เราได้เวิร์กช็อปกันอะคือเหมือนนับนับหนึ่งใหม่เลยค่ะอืมแต่มันสนุกนะมันแบบว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตูน่ะเป็นคนที่แบบชอบแบบกิจกรรม
อืม
adventure อยู่แล้วตูนก็เออรู้สึกแบบ enjoy แล้วก็แบบรู้สึกว่าเออโอเคเราแบบได้ลงสนามจริงก่อนที่เราจะไปถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เก็บทักษะไปเรื่อยๆแล้วก็มีการบู๊แบบที่เป็นศิลปะป้องกันตัวด้วยค่ะก็จะเป็นเอ่อ บู๊แบบ action แบบเตะต่อยไม่มีอาวุธ
เตะต่อย
ใช่หรือแม้กระทั่งมีไม้มีดาบมีมีดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ท่าทางแบบว่าก็ อาวุธที่เราสามารถ หยิบมาใช้รอบตัวได้ก็มีการแบบซักซ้อมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือจบเรื่องนี้สามารถรับงานบูต่อไปได้เรื่อยๆเลยค่ะทักษะเราครบแล้ว
ตัวว่าตูมีทักษะป้องกันตัวนะแบบว่าเฮ้ยผู้หญิงแบบถ้ามาโดนจับตรงนี้เราต้องพลิกยังไงให้เขาแบบหลุดจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเพราะตูมีทักษะนั้นคือมันก็สนุกดีแล้วเราก็แบบเก็บอะไรเล็กๆน้อยๆมาใช้ในชีวิตจริงได้นะคะ
เออ อืม
รู้สึกว่าตัวเองห้าวขึ้นอ่ะ
แล้วอย่าง <chuckles> กลายเป็นสาวห้าวขึ้นมาเลย
ใช่ตัวรู้สึกว่าเออเราก็มีมุมแมนแมนเหมือนกันเนาะจากที่เราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะแบบ
แบบว่าเอ้ยเราก็ทำได้
มาบูเตะต่อย ใช่ค่ะพบความสามารถพิเศษใหม่ค่ะ
อ่ะมัน แล้วอย่างนี้มันมีแบบผิดคิวอะไรบ้างไหมคะพี่ตูนหลายคนอาจจะแบบพอมาเริ่มใหม่ปุ๊บมันไม่ถูกเงี้ยพอไปเข้าฉากหรือว่าตอนทำอะไรเงี้ยผิดพลาดกัน
ตัวนี้ตัวผิดคิวเลยค่ะ <laughs> คือความยากอะมันคือว่าคือเราต้อง ทำมาแทแมงในขณะเดียวกันเราต้องจำคิวบูและ acting ไปพร้อมกันใช่ไหมคะแรกๆตัวก็จะมีความแบบกงๆอะงงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็มีการแบบว่าเวิร์กช็อปก่อนที่เราจะมาถ่ายเพื่อให้แบบว่าเวลาเราอยู่หน้าเสร็จแล้วอะเราไม่เสียเวลามากเราจะไปเอาคิวบูก่อนหนึ่งวันเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งเราถ่ายอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันก็มีนะบางทีแบบว่าคิวหรือซีนบูมันยาวอย่างเงี้ยบางทีเราก็ได้หน้าลืมหลังได้หลังลืมหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีมันก็มีผิดคิวกันบ้างแต่โดยส่วนตัวตูน่ะคือเป็นผิดคิวแบบที่ไม่ได้หนักหนาอะไรไม่ถึงขั้นแบบเลือดตกยางออกเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็มีแบบช้ำๆแต่ทำใจ
อืม อืม แต่มี มีบ้างไหมคะออกแค่แค่ช้ำยังไม่ได้แบบว่าหนักหนา
ส่วนใหญ่ตูจะมีปัญหากับเวลาแบบอ่ะสมมติว่ายิงปืนคู่ใครเงี้ย
ก็ยังโอเค
เคยโดนยิงปืนคู่กับพี่ท็อปแล้ว กระสุนเวลามันดีดออกจากตัวปืนอะ <laughs> มันจะร้อนก็แบบโดนหม่งเข้าอย่างเงี้ยก็ร้อนแล้วก็เป็นรอยนูนๆแดงๆอะไรเงี้ยค่ะอืม
อืม อืม แต่ก็ยังไม่หนักหนามากเนาะไม่
ใช่ใช่ไม่
ไม่ถึงกับทำให้เราเข็ดคิวบูอะไรเลย
ใช่ค่ะ
แล้วยังมีแบบว่าคิวบูที่อยากลองทำไหมคะพอได้ลองทำหลายๆอย่างหรือว่าอันนี้เรื่องนี้คือหมดแล้ว
ตูนว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าท้าทายสุดแล้วนะคะแต่ว่าเอาจริงๆมันก็คงมีแบบอะไรแบบท่ายากๆอะไรหลายๆอย่างอยู่นะคะ อืม ก็คิดว่าถ้าได้มีโอกาสเนี่ยก็อยากลองนะ
อืม
เพราะว่าบางทีแบบพี่สตันเขาก็ เหมือนแบบ ปล่อยมาให้เราระดับหนึ่งที่ที่คิดว่าเราทำได้แล้วมันเซฟค่ะ แต่ว่าก็คงจะมีท่าอะไรที่ท้าทายให้มีโอกาสเนาะ อาจจะได้กลับอาจจะต้อง
เราก็อยากลองใช่ไหมแบบว่า
ใช่ แต่ตัวว่าในซีนที่แบบว่าเอ่ออย่างใน อี พี แรกที่เป็นแบบท่าแบบ วนแล้วก็แบบเอาขารัดคอแล้วตีลังกาอันนั้นก็คือแบบสุดแล้วนะสำหรับนะ
อืม อันนั้นก็คือ
ใช่ค่ะเพราะว่ามันเป็นจำได้ว่าวันนั้นมันเป็นเทคสุดท้ายพอดีที่แบบเหมือนถ่ายประมาณสามเทคได้มาค่ะแล้วก็
อืม
เป็นเทคสุดท้ายพอดีที่ตอนนั้นนะคือทุกคนแบบเริ่มมีเหงื่อแล้วพอมีเหงื่อเวลามันจะรัดหรืออะไรเงี้ยมันจะลื่นนะคะ
มันก็จะลื่น
ใช่ต้องจำได้ว่าแบบพอลงมาปุ๊บอะจะต้องทำหน้าแบบมั่นใจและฉันเก่งมากแต่ในใจคิดว่าแบบหุยตะกี้เกือบหลุดเนี่ยเออใช่ก็ต้องดีว่า
<laughs> ใจ <laughs> ใจหายไปแล้ว
ใช่คือแบบป้าวันนั้นป้าตูนไปดูด้วยป้าบอกเก่งมากเลยนู่นนี่นั่นตูนยังเมาส์กับป้าอยู่เลยว่าป้ารู้ไหมหนูเกือบจะหลุดแล้วถ้าหนูหลุดนะหัวแตกแน่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันลื่นเพราะว่าเออเราปิดแอร์ไงคะเพราะว่าเดี๋ยวเสียงไม่ได้แล้วแบบพี่สตันก็เหงื่อตูนก็เหงื่อเพราะเราแบบบูมาทั้งวันแล้วเราเริ่มล้าแล้วเงี้ยค่ะ
คือใจเราหวิวแล้วตอนที่แสดง แต่หน้าเราต้องเราต้อง
ใช่แต่ว่า
เราต้องมั่นใจอยู่
ลงมาต้องทำคลิปคลิปหน้ามั่นใจแล้วโหดสุดๆเพราะยังจับเขาบิดคออยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
พูดถึงความเข้มข้นของละครเรื่องนี้หน่อยค่ะ ตอนนี้มันคือแค่เพิ่งเริ่มต้นเนาะ มันจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ค่ะ เอ่อจริงๆเรื่องเนี้ยค่ะจะบอกว่าในทุกๆ อี พี มันจะมีอะไรให้เราลุ้นตลอดนะคะคือถ้าถามว่าแบบมีซีนไหนที่รอหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบจริงๆทุก อี พี มันมีซีนสำคัญสำคัญแล้วก็แบบสนุกสนุกทั้งนั้นเลยบอกเลยว่าเรื่องนี้คือเราไม่ประหยัดกระสุนไม่ประหยัดเอฟเฟกต์ไม่ประหยัดอะไรทั้งนั้นคือ ใส่เต็มจัดเต็มทุกฉากค่ะเรียกได้ว่าแบบมันเข้มข้นมากๆต้องแบบติดตามค่ะ
ใส่เต็ม อย่างกระแสจากแฟนๆเราได้ดูบ้างไหมคะ
ดูนะคะตูนเป็นคนที่แบบว่าเออเวลาละคร on เราก็จะแบบ on ใน Twitter ไปด้วยเพื่อจะได้แบบคุยคุยกับแฟนละครแล้วก็ดู
อืม
feedback เพราะว่ามันจะได้ feedback แบบ real time สุดๆแบบเพิ่งผ่านฉากนี้ไปเขาก็จะคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์หรือทวีตทวีตอะไร
เขาก็จะทวิตใส่แฮชแท็กกันอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะทวีตแล้วก็แบบมีตอบด้วยหรือเราก็เข้าไปพูดคุยอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะจริงๆก็ถือว่ากระแสตอบรับดีแล้วก็ทุกคนแบบว่า มี interact กับเราในแต่ละฉากเนี่ยก็เหมือนเราได้
อืม
recheck ไปด้วยว่าตอนนี้ทุกคนอยากให้ลิสาเป็นยังไงเอ่อเกลียดเราทัวร์กำลังจะลงหรือยังเราจะได้เตรียมตัวไว้นะคะ
อืม แต่คนก็ชมเรานะว่าแบบอุ๊ยเล่นดีเล่นถึงมากเลยทุกทุกแบบคิวบู๊หรืออะไรต่างๆ ได้พออ่านไหมคะ
ใช่ค่ะ ได้อ่านค่ะคือตัวว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตูนแบบว่าไม่เคยเล่นละครที่แบบจะมาในลุคเท่ขนาดนี้ปกติก็จะเป็นสาวหวานอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืมเหมือนแบบ คนอาจจะไม่คุ้นตาด้วยพอมาเปลี่ยนลุคอย่างเงี้ยคนก็เอ้ยชอบเราในลุคนี้นะ
ใช่ ใช่แล้วพอมาแบบแมนสุดขนาดนี้ทุกคนก็จะแบบค่อนข้างว้าวนิดนึงเพราะว่าก็จะไม่คิดคือทั้งตูนทั้งแต้วแหละเพราะว่าเราเป็นแบบผู้หญิงตัวเล็กเนาะทุกคนก็จะนึกภาพไม่ออกว่าพอผู้หญิงตัวเล็กแล้วมาเล่นละครบู๊เป็นตำรวจหญิงแบบเป็นหน่วยพิเศษแบบเนี้ยคือภาพมันจะออกมาเป็นยังไงแต่พอทุกคนได้ดูทุกคนก็ชมนะคะส่วนใหญ่ก็จะชมว่าแบบ
อืม
เอ่อบูได้สมจริง แล้วก็แข็งแรง ซึ่งอันเนี้ยแบบตูนแบบก็รู้สึกหายเหนื่อยนะคะเวลาอ่านอะเพราะว่าเราแบบก็จัดเต็มมากๆเลยกับคิวบูคือเจ็บเจ็บก็เจ็บไปเรารู้เราไม่ต้องมีพลาดบ้างแต่ก็คือใส่เต็มในทุกๆซีนค่ะ
แล้วเราก็ทุ่มเทกับเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าใช้เวลาแบบ นานพอสมควรเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะค่อนข้างแบบว่า เหนื่อยแต่ว่าก็สนุกค่ะ
ก็พออ่านคอมเมนต์ก็ถือว่าแบบที่หายที่เหนื่อยไปก็คือหายเหนื่อยหมดเลย
ใช่รู้สึกว่าโอ้เป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่ามากๆค่ะแต่จริงๆมันก็เหมือนแบบว่าเราได้ดูแลตัวเองด้วยเพราะว่าช่วงแบบถ่ายละครอยู่เราก็ต้องฟิตร่างกายค่ะ อืม
อืม ตอนนี้แบบว่า ร่างกายแบบกล้ามทงกล้ามท้องอะไร ปังเลยไหมคะเพราะว่าอุ้ยเราออกกำลังกายด้วยคิวบูอย่างเงี้ยเยอะ
อุ้ยตอนแรกมันก็ดีตอนแรกมันก็ดีถ้ามันไม่ติดช่วงโควิดค่ะเพราะช่วงโควิดทีเราก็จะแผ่วลงแล้วพอแบบกองกลับมาถ่ายเราก็ต้องรีบเข้าฟิตเนสแล้วเริ่มแบบฟิตร่างกายเพราะกลัวเดี๋ยวอยู่หน้าซีแล้วเราไม่ไหวแบบเป็นเหนื่อยหอบอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ถือว่า
ดี อืม
ร่างกายแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆมีความแบบแชร์กันระหว่างตูนและลิสาในตัวละครลิสาก็จะแชร์ความแข็งแรงให้ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ต้องเหมือนอยู่ด้วยกันแบบค่อนข้างนานกันเรื่องนี้เพราะว่าเราก็เหมือนพักกองไปสักประมาณสองรอบได้ค่ะ
อย่าง character มันค่อนข้างต่างจากตัวเองอย่างเงี้ยพี่ตูนติดออกมาข้างนอกไหมคะติดความเป็นลิสาออกมาไหม
คุณว่าน่าจะแบบว่าติดในเรื่องของความเครียดค่ะเพราะว่าลิสาเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างมีความกดดันในตัวเองสูงคือตัวบอกตลอดว่าอะไรที่แบบมากดดันลิสาก็ไม่เท่ากับการที่เขาอ่ะเป็นคนที่กดดันตัวเองแล้วมีความรู้สึกที่อยากจะแข่งขันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็จะมีความแข่งขันกับตัวพี่สาวเขาจะมีความแบบว่าไม่อยากอยู่เป็นเงาพี่สาวอีกต่อไปเราอยากจะแบบเป็นที่ยอมรับของทุกคนเพราะเราก็รู้สึกว่าความสามารถของเราอ่ะก็ไม่ได้แพ้อะไรแบบนั้นค่ะบางทีมันจะมีซีนหลายๆซีนที่เป็นดราม่ามีความซับซ้อนในความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็จะมีความเครียดติดมาหรือแบบรู้สึกว่าอืมมันน่าจะได้อีกนิดนึงนะซีนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมเลยทำให้เราเครียดนิดหน่อย
ใช่ค่ะก็เลยว่าเออแต่เป็นบทที่ท้าทายค่ะอืม
และหลัง และหลังจากเรื่องนี้จะมีแบบอะไรต่อมาไหมคะพี่ตูน
กำลังจะเปิดเอ่อกล้องอีกเรื่องนึงค่ะแต่ว่าน่าจะเป็นช่วงต้นปีเลย
กับกับอีกกับเรื่องใหม่นี้เป็นแนวไหนเอ่ย
ค่ะ เรื่องใหม่นี้จะเป็นแบบเอ่อ romantic comedy แล้วก็อุ้ยจริงๆมันมีแบบผสมผสานหลายค่ะหลายอย่างหลายแนวจะมีความแอคชั่นนิดๆด้วยแต่ว่าอย่างใน part ของตัวเองอะเอ่อเราเคยเวิร์กช็อปกันไปแล้วนะคะครูที่เป็นแบบโค้ชให้เราก็คือบอกว่า character ของตูนคือเหมือนเป็นพระอาทิตย์ของทุกคนจะมีความแบบ
อืมก็คือแตกต่างจากเรื่องนี้เลยสดใส
สดใส ใช่คือเขาจะแบบเป็นสีเทาๆนัวๆอะไรกันก็แล้วแต่แต่พอตูนเข้าไปตูนเหมือนว่ามีความแบบเป็นพระอาทิตย์ของทุกคนสดใสร่าเริงแบบ
คือเราจะต้องเป็นตัวละครที่มองโลกในแง่ดีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแบบว่าตลอดเวลาอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ได้สนใจ mood and tone ของเขา ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะประมาณนั้นซึ่งแบบเออนี้ตูนอยาก
อืม อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวเราเป็นตัวเรากว่ากว่าเรื่องกว่าลิสา
ใช่ก็จะมีความ contrast กันมากเลยแต่ว่าเออน่าน่าสนุกดีเป็นอีกบทหนึ่งที่แบบน่าเล่นค่ะอ่านบทแล้วสนุกค่ะ
อืมอันนี้ก็คือเปิดคือกล้องต้นต้นปีก็อีกสองสามเดือนใช่ไหม
ใช่ค่ะอ่ะ น่าจะถ้าไม่สิ้นปีนี้ก็ต้นปีค่ะ
อ๋อแล้วก็ได้ชมน่าจะในในปีหน้าเนาะใช่ไหมพี่ตูน
อืม คิดว่าค่ะเพราะว่าตอนนี้บทก็น่าจะออกมาได้เยอะเหมือนกันค่ะ
อืมอยากเห็นแบบล่าสุดเหมือนเขาเอ้ยเราเป็นสายมูตัวจริงเลยอันนี้
อุ๊ยใครบอกว่าตัวเป็นสายมู
<laughs>
มีบ้างค่ะจริงๆอะตูนตามผู้จัดการตูนมากกว่าแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออใครแนะนำอะไรเนาะแล้วมันว่างด้วยไหมคะคือ ด้วยความที่เราก็ ยังไม่ได้เปิดกล้องเรื่องใหม่อะไรเงี้ยพอละครจะออกเราก็มีความแบบเออไปมูบ้างอะไรบ้างเพื่อแบบว่าเรียกขวัญกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออเสริมสิริมงคลให้กับตัวเองค่ะ
อืม จริง ๆ เรามูบ่อยไหมคะ
อืม
หรือว่า เฮ้ย พอว่างแล้วก็แบบไปมูสักหน่อย
จริงๆปกติตูนเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วค่ะแต่ว่าถ้าเป็นแบบสายมูจริงๆเครื่องรางของขลังอะไรเงี้ยไม่ค่อยแต่ว่าก็จะเป็นพี่ผู้จัดการตูนอะบางทีเขาไปทำมาแล้วเออเขารู้สึกว่า เออฉันทำแล้วดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบมาแนะนำหรือว่าพาตูนไปอีกรอบนึงอะไรเงี้ยตูนก็ไปค่ะถ้าว่างก็ไปก็รู้สึกว่า
เฮ้ยมัน อืม
อย่างน้อยก็คือมันทำให้เราสบายใจ แล้วก็ เออเหมือนกับว่า เหมือนทำให้เราเขาเรียกว่าไงอะ คือมันสบายใจแล้ว เราทำไปเราก็ไม่ได้แบบไม่ได้ผิดอะไรมันก็เหมือนมีแต่ดีมีแต่บวกกับบวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วเราเคยแบบว่ามีอันที่แบบ เฮ้ย พอไปมูแล้วเห็นได้ชัดว่า เฮ้ย มันดีจริง ๆ นะ อะไรอย่างงี้ เคย เคยไหมคะ?
จริงๆชีวิตตูก็ดีมาเรื่อยๆนะคะตัวมันห้าสิบห้าสิบมากกว่าคือมันมันอยู่ที่ตัวเราด้วยห้าสิบแล้วก็ เรื่องแบบนี้มันก็เหมือนเป็นความเชื่อเนาะคือถ้าเราสบายใจ
อืม มันก็เป็นเรื่องของความเชื่อเนาะ
ใช่ใจเราสบายมันก็เหมือนแบบ เออเขาเรียกอะไรเหมือนแบบ ชนะไปแล้วอะ
อืม
ค่ะ
อย่างงานปังแล้วความรักล่ะคะพี่ตูน ตอนนี้
ก็ดีค่ะ เรื่อยๆเลย
อืม อย่าง ข เราตอนนี้ก็ สามสิบสอง แล้วมอง ค มองอนาคตยังไงบ้างคะความรัก?
เราเป็นสามสิบสองที่ยังเด็กอยู่มั้งคะนี่ <laughs> เพราะตัวรู้สึกว่าคืออาจจะเป็นเพราะว่าด้วยแบบ
<laughs>
ตัวมันเป็นวัยที่มัน โฟกัสกับการทำงานแล้วอย่างตูนกับเอ่อ คนที่ตูนคุยด้วยอ่ะก็คือเหมือนแบบเรามีความคิดตรงกันว่าเออเราอยากจะโฟกัสที่งานเพราะมันเป็นช่วงที่แบบ เออ เป็นวัยที่ต้องแบบทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันโฟกัสที่จุดเดียวกันก็เลยเหมือนแบบไม่ได้มาเร่งรัดอะไรกันก็สบาย
ก็เลยไม่ได้เร่งรีบ
ใจใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบกำลังใจให้กันมากกว่าว่าเอองานของเธอเป็นอย่างนั้นงานของฉันเป็นอย่างนี้ก็แบบแชร์กันคุยกันเป็นกำลังใจให้กันอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
กี่ปีแล้วอะคะพี่ตูนตอนนี้
สิบละค่ะ
โอ้โฮ ก็
นานแล้วตั้งแต่
เยอะนะ เยอะ
ใช่
ตั้งแต่สมัยเรียนเลยใช่เปล่า?
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าแบบ
อ๋อ เรียนมหาลัย
ก็เป็นเพื่อนของเพื่อนกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยใช่ประมาณตั้งแต่มหาลัยประมาณปีสี่ค่ะ
อืม ก็คบกันมายาวนานมาก คือหลายคนก็อาจจะมองเรื่องนั้นไปแล้ว แต่ของเรานี่ผู้ใหญ่ อะไรอย่างเงี้ย เร่งบ้างไหมคะ?
ไม่เลยก็คือตามใจตูนเลยยังไงก็ได้แล้วแต่ค่ะอย่างตูนน่ะตูนว่ายังมีช่วงที่แบบเออฉันจะแต่งงานตอนสามสิบแล้วถึงเวลาสามสิบ
เออเคยเคย plan ใช่ไหมตอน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 เคย plan ไว้
เออใช่ มันก็จะค่อยๆขยับ ใช่ค่ะว่าขยับขยับไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าพอถึงเวลาจริงๆเราก็แบบมีนู่นนี่ที่เราต้องทำแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเรา enjoy moment นะตอนนั้นอะไรเงี้ยค่ะเรื่องนี้มันก็เลยเหมือนค่อยๆ fade ไปหลังๆเลยตูนก็เลยแบบ ไม่วางไปแล้วก็ปล่อยให้มันตามน้ำไปเรื่อยๆถ้ามันถึงเวลาแล้วเรารู้สึกว่าเออตอนนั้นมันใช่ตอนนั้นมันได้เงี้ย ก็คือตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยค่ะอืม
จริงๆแล้วสิบปีนี่คือเคยมีปัญหาอะไรกันไหมคะหรือว่าเอ้ยก็ความสัมพันธ์ของเราดีมาตลอด
ของตูนจะเป็นเหมือนแบบเพื่อนกันมากกว่าค่ะมันก็เลยเหมือน
อืม
เรื่อยๆมากกว่าถ้ามีปัญหาเลยก็จะเป็นแบบ ก็งองแงงตามภาษาแบบว่า
อ๋อแบบจุกกระจุกกระจิกตามภาษาแฟนกัน
ใช่ เป็นเรื่องแบบจุกจิกงองแงงอะไรไปเรื่อยแต่ว่าไม่ได้แบบมี topic อะไรที่มันเป็นแบบปัญหาหรืออุปสรรคหรืองานของเราหรืองานของเขาก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคค่ะเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ก็เลยพอมันเหมือนเพื่อนมันก็เลยเรื่อยๆมากกว่า
อาจ อาจจะคุยกันง่ายอาจจะเข้าใจกันง่ายกว่า
ค่ะ ใช่ว่าวัยเดียวกันเนี่ย
อืมอะไรอย่างแบบที่โดนอยากมีลูกไหมคะเคยมองอนาคตไหมว่าเอ้ยเราอยากมีลูกหรือว่าอะไร
ชอบเด็กค่ะ แต่ว่าตูนมีหลานแล้วก็เลยเหมือนแบบเติมเต็มไป <laughs> ก็จะสปสปเน้นแบบ
อ๋อ <chuckles> เติมเต็ม
spoil หลานเอา
เพราะว่าหลายคนแบบเวลาอยากมีลูกเนี่ยก็จะตั้งอายุว่าเฮ้ยไม่ควรจะมีเกินสามสิบห้านะหรือว่า อะไรแบบนี้
แต่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเขาไปไกลอะค่ะ มันก็เลยทำให้เราแบบว่าลดความกังวลตรงนั้นมาได้บ้างอะไรเงี้ย อืมก็มีแบบฝากหกฝากไข่เนาะอะไรเงี้ย
อืม อ๋อเราเราเราคิดไหมคะเรื่องนี้หลายๆคนก็
ก็เลยแบบไม่ได้ซี
พี่ๆหลายๆคนก็ไปฝากไข่กัน
อยากไปตูนอยากไปมากค่ะตูนรู้สึกว่าเออมันก็เป็นการเหมือนแบบเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตเนาะ อืมแต่ที่สุด
อย่างล่าสุดพี่แอร์ก็ไปเพิ่งไปฝากไข่เนาะ
เหรอคะ
ใช่
ไม่รู้
เห็น
ตูนอยากไปเหมือน
เพิ่งขอเพิ่งโดนขอแต่งงานไป
อ๋อแล้วก็ฝากแต่ว่าฝากไข่ก่อนใช่ป่ะคะ
แต่เขาฝากไว้ก่อนมันคือเขาฝากไว้ก่อนแล้วก็เพิ่งโดนขอแต่งงาน
ลงตัวพอดี
ใช่
ใช่
อย่างของเราเคยปรึกษา
ตัวก็คิดว่าผู้หญิง นะ วางอนาคตไว้เนาะก็ต้อง
เคยปรึกษากันไหมคะ
ไม่ได้ปรึกษาเรื่องนี้เลยค่ะ
เรื่องฝากไข่
ไม่ได้ปรึกษาเลยค่ะแต่ตูนไหนคิดของตัวเอง
อืม แต่เราแต่เรามี plan
ใช่
ก็พร้อมเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นใช่ไหมคะ ถ้าอยู่ๆเขาแบบอุ้ยพร้อมแล้วมาขอแต่งงานแบบว่าไม่บอกเราไม่ปรึกษาเราเนี่ยคุกเข่าขอแต่งงานเลยเราพร้อมไหมพี่ตูน
ใช่ค่ะ ไม่ตูนว่ามันไม่มี moment นั้นแน่เพราะว่าตูนถามเพื่อนตลอดว่าคือเขาเราก็จะมีเพื่อนที่เขาแบบออกเรือนกันไปแล้วอย่างเงี้ยเราก็จะถามตลอดว่ามีไหมที่แบบคู่ที่เขามาแบบอยู่ดีก็แบบมาเซอร์ไพรส์เลยทุกคนบอกไม่
แบบไม่ทันตั้งตัว
ใช่ทุกคนบอกไม่มีหรอกเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะคุยกันไว้ก่อนว่า เออ อย่างน้อยก็ต้องมีการคุยกับผู้ใหญ่คุยกับพ่อแม่ของอีกฝ่ายหนึ่งอะไรเงี้ย
อื
เพราะฉะนั้นน่าจะไม่เซอร์ไพรส์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ม ไม่มีปุบปับเนาะจริงๆเขาเป็นคนเซอร์ไพรส์ไหมคะเซอร์ไพรส์เก่งไหม
เขาก็เซอร์ไพรส์บ้างนะคะตามโอกาส
อืม
แต่ตูนแบบงงๆอยู่แล้วตูนจับเซอร์ไพรส์ใครไม่ค่อยได้ค่ะ
เราเรามักจะไม่รู้
ใช่ค่ะ
ใช่ก็ต้องลุ้นก็ต้องลุ้นกันต่อไปใช่ไหมคะว่าเออเมื่อไหร่ดี
อย่าลุ้นเลยเดี๋ยวกดดันก็คิดว่าชิวๆไปอะค่ะ
พอเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะรอ
ใช่
รอชมภาพ
ใช่ค่ะ ใช่
ได้ค่ะพี่ตูนขอบคุณมากนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ